ค่ะในเรื่องของประสบการณ์นะคะกบก็พยายามเฟ้นหานะคะคนที่มีประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะสำหรับท่านนี้นะคะอีกท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์โดดเด่นเหลือเกินนะคะสวัสดีค่ะพี่ชีพ
ครับสวัสดีครับ
อ่าให้พี่ชีพแนะนำตัวเองนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
ครับชื่อจริง เกียรติกจรภูสวัสดิ์ครับที่ใต้ก็เรียกกันเล่นๆว่าดรชีพครับ
ดรชีพนะคะพี่ชีพมีประสบการณ์ยังไงกับผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Agel อะค่ะ
ครับประสบการณ์ครับผมป่วยเป็นระยะสุดท้ายนะครับเป็นเบาหวานน้ำตาลมากกว่าห้าร้อยนะครับก็คือเครื่องมือแพทย์ไม่สามารถวัดได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่โรคแทรกซ้อนนะโรคที่ตามมาก็คือเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอหายใจไม่ออกฮะครับ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ค่อยออกครับมันติดติดขัดขัดอยู่ครับแล้วก็เดินไม่ค่อยไหวนะครับเดินไม่ไหวเป็นเวลาประมาณสามเดือนกว่าครับ
เป็นมาทั้งหมดเนี่ยนะคะโรคเบาหวานนี่เป็นมากี่ปี
ผมเป็นมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสามปีครับ
สิบสามปีแล้วทรมานยังไงคะ
ครับ ทรมานมากครับเราต้องควบคุมอาหารหมดเลยครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับเป็นโรคที่นะครับเป็นโรคที่ต้องต้องต้องกลัวโรคอื่นครับเพราะโรคเบาหวานไม่ได้ไม่ได้ตายด้วยโรคเบาหวานส่วนมากผมจะเห็นแล้วก็ตายด้วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาตครับเพราะว่าน้ำตาลขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่พอน้ำตาลเนี่ยมันเยอะมากเลยครับทุกเส้นเลือดอยากเป็นน้ำตาล
ค่ะ
นะครับผมกลัวมากเลยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ว่าทรมานต่อครอบครัวคนที่อยู่รอบข้างนะครับเพราะอาหารการกินเนี่ยต้องควบคุมทุกอย่างแล้วก็กินอาหารไม่เหมือนเพื่อนนะครับไม่เหมือนกับคนอื่น
ช่วง ช่วงที่พี่ชีพป่วยนะคะเป็นไงบ้าง ร่างกายเป็นยังไงบ้างช่วงนั้น
ช่วงนั้นหนักมากเลยน้ำหนักผมลดเหลือสามสิบสองกิโลนะครับ
โอ้
นะครับสามสิบ
สามสิบสองกิโลตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ตอนตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาตอนนี้ผมไปวัดครั้งสุดท้ายประมาณห้าสิบห้ากิโลแล้วครับ
ห้ากิโล
ครับ
ช่วงที่น้ำหนักเหลือสามสิบสองกิโลนี่ก็จะมีแต่หนังหุ้มกระดูกประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับ
ชีพรับประทานผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวไหนบ้าง
ครับ ที่ ผมทานก็มีทั้งหมดสามตัวนะครับคือมีตัวโอมิแล้วก็ตัวหัวใจก็คือฮาร์ทแล้วก็ตัวที่เป็นเกลือแร่ก็คือตัวมินครับตัวมินสีแดงครับสีแดงครับ
กินเข้าไปตอนแรกมีความหวังหรือเปล่าคะว่าแบบกินแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับผมมีความหวังครับผมรู้สึกว่าผมคิดว่าคือมีกำลังใจครับทุกอย่างที่ทานอาหารเสริมคิดว่าตัวเองอ่ะต้องไม่ต้องอยู่รอดต้องไม่ตายเพราะลูกยังเล็กนะครับแต่ว่าพอเจอเจปั๊บเนี่ยก็ก็คิดว่าต้องหายมีอะไรคนป่วยเนี่ยต้องกินหมดแล้วครับแต่ว่าโชคดีผมเห็นผลภายในประมาณไม่เกินไม่เกินสามวันรู้สึกดีขึ้นครับ
ดียังไงคะ
ดีขึ้น ก็หายใจก็สะดวกขึ้นแล้วก็น้ำตาลก็เริ่มลดลงนะครับแล้วก็ลุกขึ้นเดินเนี่ยไหวลุกขึ้นตีสี่ได้ครับลุกขึ้นเดินออกกำลังกายได้ครับ
ซึ่งปกตินี่ลุกไม่ได้เหรอคะ
ครับลุกไม่ได้ครับผมจะลุกไม่ได้จะมีลูกมาจูงมือลุกขึ้นแล้วก็ภรรยามาจูงเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยกลัวจะล้ม
แล้วตอนนั้นคิดว่าตัวเองจะเป็นยังไงคะ
ก็คิดว่าอย่างเดียวว่าคิดว่าอย่าตายก่อนนะอย่าตายก่อนเพราะว่าลูกเรายังเล็ก
เพราะว่าเพราะว่าช่วงที่น้ำหนักเหลือสามสิบสองกิโลเนี่ยมันน้อยมากเนาะ
ครับน้อยน้อยมากเลยครับ
แล้วคุณหมอที่โรงพยาบาลให้คำแนะนำยังไง
ครับหมอที่คลินิกก็บอกว่าก็ต้องไปทานวิตามินซีเยอะๆนะ
ค่ะ
ต้องไปแบบพันพันอะไรผมไม่เข้าใจนะ ให้ให้ไปทานเม็ดใหญ่ๆนะครับเม็ดเม็ดเท่าๆ หัวแม่โป้งนะครับ วิตามินซีต้องเขาบอกว่าทานเยอะๆเพราะผมขาดขาดสารอาหารด้วยครับเพราะต้องควบคุมอาหารครับ
ค่ะ อืม
ครับ
หลังจากที่กินเจลไปประมาณกี่สัปดาห์ถึงรู้สึกว่าดีขึ้น
จริงๆทานไปแล้วประมาณก็สัปดาห์แรกก็เห็นผลแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ผมทานเยอะวันละสี่ซองครับ
อะไรบ้าง
มีมิ้นสี่ซอง หัวใจนี่สี่ซองแล้วก็แล้วก็โอมิสี่ซองครับสี่ซอง
เท่ากับวันหนึ่งทานสิบสองซอง
สิบสองซองครับเพราะผมเป็นหนักมากครับเป็นระยะสุดท้ายคือทุกคนที่มาดูมาเยี่ยมผมเนี่ยก็ถือว่าผมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับถือว่าคงคงอยู่ไม่นานนะครับอยู่กับอยู่กับบ้านไม่นานแล้วนะครับ
ค่ะ หลังจากที่พี่ชีพสุขภาพดีขึ้นนะคะตอนนี้พี่ชีพมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆที่รู้จักผลิตภัณฑ์บ้างคะ
ครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า Agel นะครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรจะดีที่สุดครับแต่วันนี้ที่ผมรอดชีวิตมาคือ Agel นะครับที่ที่มันผมทานอาหารเสริมมาเยอะนะครับไม่ใช่ว่าอื่นไม่ดีนะครับแต่นี่มันมันใช้เร็วครับมันมันเห็นผลเร็วและวันนี้ผมก็ได้ยืนได้มาพูดแล้ววันนี้โชคดีมากเลยครับผมยังมีชีวิตอยู่และคิดว่าผมต้องอยู่ได้ถึงเก้าสิบปีด้วย Agel ครับ
ค่ะนะคะขอบคุณพี่ชีพมากค่ะขอบคุณนะคะดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ